เด็กๆเตรียมใบงานสร้างสรรค์หน้าที่ 81 ค่ะ วันนี้เราจะมาปะติดด้วยเศษวัสดุกันค่ะ อ่านคำสั่งกันก่อนนะคะ เด็กๆนำเศษวัสดุมาปะติดและตกแต่งบนภาพลูกบอลให้สวยงาม วันนี้นะคะคุณครูพลอยก็จะใช้เศษวัสดุนั่นก็คือ กระดาษสีนั่นเองค่ะ วันนี้ที่ครูพลอยเลือกมาก็จะเป็นสีแดงและสีเหลืองนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาฉีกกระดาษกันก่อนนะคะเด็กๆฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะและครูพลอยก็ฉีกกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปะติดกันเลยค่ะ โดยที่เราจะใช้กาวนะคะเด็กๆ ในการปะติดค่ะเราจะเริ่มทีละสีนะคะเด็กๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับลูกบอลของคุณครูพลอย ที่ใช้กระดาษสีนำมาปะติดค่ะ สวยไหมคะเด็กๆ เด็กๆสามารถเลือกใช้วัสดุ ที่เหลือใช้ อะไรก็ได้ตามใจชอบของเด็กๆเลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกระดาษสีนะคะเด็กๆ และถ้าหากเด็กๆใช้กระดาษสีเด็กๆสามารถเลือกใช้สีได้ตามใจชอบเลยนะคะ และอย่าลืมส่งผลงานให้คุณครูได้ตรวจและชื่นชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูพลอยต้องลาไปก่อนค่ะเด็กๆ และพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ